สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพลอยนะคะ เจ้าของโครงการ Blue Sky Mountain Farm นะคะ วันนี้ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาสูดโอโซนที่ Blue Sky Mountain Farm ของเรา และขณะนี้เรากำลังทำสำนักงานนะคะ และก็บ้านพักผ่อนในโครงการ Blue Sky Mountain Farm และตอนนี้เพื่อนบ้านก็ทยอยมาสร้างบ้านกันแล้วนะคะ ค่ะที่ดินยังมีว่างให้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ในราคาพิเศษเงื่อนไขผ่อนฟรีดอกเบี้ย สิบสอง ปีนะคะ เริ่มต้นผ่อนที่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ แล้วก็สามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะคะ ติดต่อชมสถานที่ที่คุณพลอยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ ที่ของเรานะคะวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นี่ถ่ายจากสถานที่จริงค่ะ ที่ตั้งตำบลราชลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอขอบคุณค่ะ แล้วพบกันที่ Blue Sky Mountain Farm ค่ะ สวัสดีค่ะ